สวัสดีค่ะ หมอชื่อหมอจินิส สีรานะคะ ชื่อเล่นชื่อเบนซ์นะคะ การศึกษาหมอจบคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ และจบวุฒิบัตรความรู้ความเชี่ยวชาญ สาขาจิตเวชศาสตร์เด็กและวัยรุ่นนะคะ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดลเช่นกันค่ะ ปัจจุบันหมอทำงานเป็นจิตแพทย์ประจำที่โรงพยาบาลสมุทรสาครนะคะ ดูแลทั้งในเรื่องของปรึกษาด้านจิตเวชทั่วไปและจิตเวชศาสตร์เด็กและวัยรุ่นค่ะ หลายท่านอาจจะมีข้อสงสัยนะคะว่า เอ๊ะ เมื่อไหร่ที่เราควรจะมาปรึกษาจิตแพทย์ได้แล้วนะคะ หมอมองว่าเรื่องของการดูแลสุขภาพจิตใจนะคะสำคัญไม่แพ้ไปกว่าการดูแลสุขภาพร่างกายเลยค่ะ ทีนี้ในหลาย ๆ ท่านที่อาจจะเริ่มรู้สึกว่าสุขภาพจิตใจเราเปลี่ยนไปจากเดิมและความสุขเราลดน้อยลงไป หรือว่าเรามีเรื่องไม่สบายใจหรือมีเรื่องกังวลใจต่างๆนะคะ คือหลาย ๆ ท่านเนี่ยพยายามที่จะดูแลตัวเองมาในระดับหนึ่งและ เช่นเราอาจจะพยายามผ่อนคลายตัวเอง หรือเราไปปรึกษาคนใกล้ชิด เราปรึกษาญาติของเรานะคะ ซึ่งบางท่านก็จะรู้สึกดีขึ้น หลาย ๆ ท่านที่ยังรู้สึกว่ามันยังไม่ตอบโจทย์เนาะหรือว่า เราก็ลองมาหลายทางและความสุขเราก็ยังไม่กลับมา เรายังมีเรื่องทุกข์ใจ มีเรื่องกังวลใจอยู่ จุดนี้แหละค่ะที่การเข้ามาปรึกษาจิตแพทย์จะสามารถช่วยได้นะคะ โดยที่การปรึกษาจิตแพทย์เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องรอให้เราโอ้โหแบบเศร้าเยอะๆและหรือว่าอาการเป็นค่อนข้างมากแล้วถึงจะมาปรึกษากันนะคะ และในขณะเดียวกันการพูดคุยกับจิตแพทย์ก็ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวแต่อย่างใดค่ะ โดยที่การมาพูดคุยกับจิตแพทย์นะคะลักษณะเหมือนกับการให้คำปรึกษาระหว่างผู้มารับคำปรึกษากับจิตแพทย์ที่เป็นผู้ให้คำปรึกษานะคะ โดยที่เป้าประสงค์เนี่ยเราก็จะพูดคุยกันเพื่อช่วยกันหาสาเหตุของอารมณ์ที่เปลี่ยนไปจากเดิม หรือว่าความสุขที่มันลดลงไปจากเดิมนะคะ และในที่สุดเนี่ยผู้มารับคำปรึกษาก็จะเป็นผู้ที่เลือกหรือว่าตัดสินใจด้วยตัวเองเลยค่ะว่าเราจะใช้วิธีใดหรือว่าเราจะลองแก้ปัญหาด้วยวิธีไหนดี โดยที่จิตแพทย์เนี่ย จะเป็นผู้ให้คำแนะนำนะคะ